นะคะโรงพยาบาลโรงเรียนพิพราชสระแก้วเนาะก็ได้ข้อร้องเรียนว่าในชุมชนนี้นะคะ มีผู้ที่เดินทางกลับมาจากที่ทำงานอยู่ที่ฝั่งของปอยเปตกลับมาพักอาศัยนะคะมาเพื่อที่จะกักตัวอยู่ที่นี่นะคะจำนวนกี่คนคะชุมชนทราบไหมคะ
คนเดียว6 คนค่ะ
โอเคคนนะคะ
ตอนแรกทราบแค่คนเดียว
คนไหนเอ่ย
มีเพื่อนบ้านค่ะ
มีคนนะคะ ได้หนึ่งคนค่ะ เป็นแค่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ใช่คนที่ติดโรค ไม่ใช่คนที่เป็นโควิด -19 เพราะฉะนั้นการที่เขากักตัวอยู่ที่บ้านมันจะถูก จำกัดพื้นที่นะคะกับทั้ง6รายแล้วเขายินยอมและก็ยินดีที่จะกักตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนเรียนถามแล้วจะมีใครกักตัวแล้วจะมีใครเป็นคนดูแลยกมือค่ะอสมยกมือเข้มแข็งเป็นหูเป็นตาแล้วให้คำปรึกษาแล้วให้กำลังใจเขาทั้ง6คน14 วันเองนะคะไม่ใช่คนป่วยค่ะคำว่าขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษ social distancing ก็คือการเว้นระยะห่างการใช้ชีวิตยังใช้ชีวิตได้ปกติแต่ต้องมีการป้องกันโดยการ อะไรคะ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อจะต้องออกไปข้างนอกคุณล้างมือบ่อยไหม
อสมดูแลเนี่ย6 คนเนี่ยมันแออัดไปไหม
บ่อยกี่ครั้งคะวันหนึ่งแทบจะเป็นร้อยเลยหยิบจับอะไรก็ต้องล้างหยิบจับอะไรก็
อยากถามนะคะ อันนี้ไม่มีความรู้หนูเป็นในฐานะอสมไม่ได้ว่างตลอด
ใช่
24 ชั่วโมงแต่หนูไปซอยเขาได้ไปดูเขาได้ตลอดนะคะ เพราะว่าความรู้หนูก็ไม่ได้เหมือนหมอ
เขาอยู่เว้นกันนะคะระยะ2 เมตร ในบ้านหนึ่งหลังถูกไหมคะคือตอนนี้เราเป็นกลุ่มที่หนึ่งไม่ได้ป่วยแค่มาจากพื้นที่เสี่ยง
ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ
อืมอืมอันนี้เหมือนจะพร้อมขายบ้านเลย
ไม่เขาขายก่อนแล้วค่ะ
ขายนานแล้วครับ
MT8
ครับ
ค่ะนั่นแหละก็มีมาแล้วทีนี้สาธารณสุขเขาก็เก็บไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่ให้ข้ามจังหวัดมาเขาก็เลยน่าจะกลัวแหละค่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ออกไปกลัว
แต่เราก็กักตัวอยู่ในบริเวณเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ได้ไปไหนทำตามคำแนะนำของสาธารณสุขทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงคนมันก็อาจจะกลัวได้อะค่ะแต่คือ มันก็ต้องให้พื้นที่ให้เรามันเป็นบ้านของเราอะเนาะ
ครับ
ต้องกลับ
จริงๆเขาต้องกักตัว14 วันไหมที่อรัญไหม
ก็คือที่อรัญคือเราแจ้งมาแล้วว่าเรามีความประสงค์จะกลับตัวที่บ้านแล้วก็เขาก็ถามอะค่ะว่าประมาณว่าที่บ้านมีคนอยู่ไหมทีนี้ก็คือก็เลยให้แม่ไปอยู่กับพี่สาวว่าเราอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ อืม
คือคุณมีที่พักอยู่ที่ไหนเขาก็ให้กลับมาที่พื้นที่นั้นแล้วก็มีพวกอำเภอเขาก็ไปรอรับคือไปถึงเนี่ยก็จะไปผ่านการคัดกรองที่อำเภออีกรอบหนึ่ง
อืม
คือเราก็แจ้งระบุเรียบร้อยค่ะเพราะที่อำเภอเขาก็บอกเองว่า ที่เขตอำเภอเมืองเนี่ยก็ให้กลับมากักตัวที่บ้าน
ครับ
อยากจะฝากถึง คนที่อยู่ร่วมหมู่บ้านอะไรนะคะอย่างเงี้ยนะคะก็คือเรามาจากพื้นที่เสี่ยงแต่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่จะแบบ เป็นภัยกับสังคมเหมือนกันใช่ใช่
เข้ามาถ้าเป็นคนสระแก้วนะครับแต่ถ้าเป็นคนสระแก้ว มี2เคสก็คือถ้ามีญาติมารับนะครับญาติมารับก็จะให้ญาติรับกลับไปโดยการ ญาติรับกลับไปเนี่ยนะครับจะต้องทำตามคำแนะนำของเจ้าที่ของเรามีใบแนะนำมีใบกำกับไปพร้อมกับให้ผู้ที่เดินทางข้ามมาเนี่ยครับจะต้องเซ็นใบยินยอมการปฏิบัติ ตามมาตรฐานของทางกระทรวงสาธารณสุขถ้าไม่ทำตามก็จะผิดตามพรบโรคนะครับแล้วข้ามมาจากฝั่งกัมพูชาก็ดีนะครับแต่ขอเรียนว่าผู้ที่เดินทางกลับเข้ามาเนี่ยครับ เป็นบุคคลปกตินะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนปกติและไม่มีไข้แต่ว่ามันเป็นกระบวนการใน การเฝ้าระวังเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการระบาดทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับแล้วก็มีกระบวนการในการรักษาตัว 14 วันขอให้ท่านนะครับถ้าเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามา ในจังหวัดเราก็ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข 14 วันนะครับและท่านก็จะปลอดภัยนะครับสำหรับตัว พี่น้องที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับก็อย่าไปรังเกียจเดียดฉันเพราะคนสระแก้วของเราเองแล้วก็เป็นคนปกตินะที่จะต้องอยู่ในกระบวนการในการเฝ้าระวังนั่นเองนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ